อมยิ้มจะพาไปดูคือฉันนี่ เอาวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดอยากหมาน ผู้ใดอยากร่ำ ผู้ใดอยากรวยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนแสนสุดสิฮ้อน มื้อนี้ว่าสิพาจุดธูปพ่อเพิ่น โอ้ย มาพอดี ไอติมจัก 10 บาทเนี่ย เอาใส่ถ้วย นั่น ดีแท้ เอาไอติมให้แน่ ใช่ ไอติมมา ใช่ ใช่ บ่แม่นใช่ ลืมข้าว <laughs> เอิ้นชื่อเขาผิดพี่น้องอะ ผู้ใดที่เข้ามาเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์จาน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เอา มันร้อน มันร้อน มื้อนี้มันฮ้อนหลายพี่น้อง เออ พี่น้องทางเพจเด้อค่ะเด้อ พี่น้องทางเลี้ยวทางหยังก็ได้ เข้ามามื้อนี้เจ๊ตู่ขออนุญาตจุดธูปของปู่ก่อนเด้อ ก็จุดยาสูบให้ปู่ให้ตาก่อนเด้อ ตาลาวสูบยาสามกอก แล้วค่อยปัง สูบสามกอกนี่ปังเด้อพ่อเด้อ ให้ได้เด้อ มื้อนี้เด้อ ให้ได้เด้อ ให้พี่น้องเพิ่นได้ มื้ออื่นก็เป็นบุญแล้วเด้ มื้ออื่นน่ะ เงินก็หมดลอยล้อลง พรุ่งนี้ก็เป็นบุญแล้วนะ คุณพ่อนะ คุณแม่นะ ขอเงินไปร่วมบุญนำเพิ่นแหน่ บ้านอาจารย์โก้ก็เป็นบุญ วัดหนองหมัดก็ อุ๊ย เอาขนมปังบ่สู มีผู้สิกินขนมปังบ่ เอาถ้วยมา
ให้อาจารย์โก้ก็ได้
เออ ให้อาจารย์โก้ เพราะว่าทั้งเงินไลฟ์สดนำ แต่ว่ามันอากาศร้อนน่ะนะพี่น้อง โอ้ ร้อนคัก แต่ว่ามืดมาหมดแล้วเด้อนี่ มืดมาหมดแล้ว เดี๋ยวจุดยาสูบให้พ่อเพิ่นจะข้าวก่อน สามกอกที่พ่อนี่ สามโตเด้อมื้อนี้เด้อ สามกอกกับสามโตคือเก่านั่นล่ะ ขอนำพ่อนี่ล่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามาทางเพจนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บ่แม่นเพจดอก มันเป็นนั่นเฟซนั่นล่ะ แต่ว่าเพราะว่าเจ๊ตู่ไลฟ์สด พี่จอย โอ้ พี่จอยตัวนั้นแม่สู โอ้ ปู่ บ่แม่นสูดอก ปู่ <laughs> อยู่กับปู่สองสูว่าซั่น ใครกันแน่ ใครกันมั่ง เอา ถ้าไลฟ์สด ทางไลฟ์สดนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ตอนนี้เจ๊ตู่กำลังจุดธูป เอ้ย จุดไอ้อันยาสูบให้ตา สามกอกเด้อตาเด้อ สามกอก คันแตกสามตัวนี่ มื้ออื่นนี่เหล้าขาวขวดใหญ่เลยพ่อ เหล้าไหไก่โตเลย คันได้สามตัวเด้อ เลขลาวเด้อพ่อเด้อ เอาลาว ฮานอยนั่น ฮานอยนั่นมันหลายน้อย มันลงทุนต้นทุนมันหลาย ขอลาว มื้อนั่นก็เข้าเนาะพี่น้อง นี่มื้อนั่นก็เข้า 75 จ้ะ เข้าเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อเสี่ยงธูปไว้ไสน้อบัดนี้น้อ พ่อเสี่ยงธูปไว้หม่องใดน้อมื้อนี้ เดี๋ยวเจ๊ตู่ขออนุญาตซอกหาธูปกันเด้อพี่น้องเด้อ ซอกหาธูปตัวเลขพ่อลาวก่อน เอาไว้ไสน้อพ่อเอ้ย ในไหทองบ่ ในไหเงินหรือไหทอง โอ้ อยู่พี้พี่น้อง อยู่ในไหทอง
ไม่เกี่ยวนะพี่ พี่เป็นคนทำ น้องมันต่อยผมทำไงอ่ะ
เด้อค่ะเด้อ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ได้ธูปมาแล้วซื้อนำข่อยบ่ ซื้อนำข่อยบ่ ได้ธูปมาแล้วซื้อนำข่อยบ่ ซื้อนำข่อยบ่ ซื้อนำข่อยบ่ ข่อยได้ธูปมาแล้ว ข่อยสิซื้อเลขลาว ซื้อนำข่อยบ่ เด้อ ได้อยู่ไหเงิน เออ ไหทอง พ่อ งวดก่อนนี่ไหทอง ไหเงิน
เต็มได้ไหมล่ะ
เด้อค่ะเด้อ กำลังจุดอยู่ค่ะพี่จอย ขอยามใดบ่เคยพลาด มื้ออื่นวันที่ 12 เฮ็ดต้นเงินไปวัดนาคราชวนาราม วัดบ้านอาจารย์โก บุญหลายคัก มื้อนี้เขาเจ้าก็บวชทางฝั่งลาว เออ ทางอันหนองคาย เขาเจ้าก็บวช 30 รูป
ใส่สลิปปอบ
อ่ะ มื้อนี้กำลังจุดให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ จุดให้แล้วนะจ๊ะ จุดให้แล้วนะจ๊ะ จุดต่อหน้าพ่อเลย เอาพ่อเอ้ย เอาสามตัวตรงๆ เอาสามตัวปังๆ เด้อ นางรำก็รำงามงาม โอ้ย เข้ามาแล้ว 40 กว่าท่านนะจ๊ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอาจังซี่ ส่วนเลขธูปอีพ่อ เอาพ่อถือไว้ พ่อถือหมานบ่น้อ เอาบ่เหล้าขวดใหญ่ สิเอาบ่พ่อ สิเอาบ่เหล้าขวดใหญ่ เอาถือให้ลูกให้หลานแหน่ คันสิเอาน่ะ เอาเหล้าขวดใหญ่หนึ่งเนาะ จ้ะ เหล้าขวดใหญ่ คุณพ่อจะเอาไหม ถ้าคุณพ่อจะเอา คุณพ่อก็ถือให้ลูกให้หลานด้วย เอาพี่น้องเอฟซีค่ะ ยับมาทางนี่ ยับมาทางคุณพ่อเพิ่น เพราะว่าเจ๊ตู่จะเอาให้พี่น้องเบิ่งทางคุณพ่อเพิ่นเนาะ พอเราจังค่อยขลังเราปัง แตกต่ำต่ำเด้อพ่อเด้อ สามตัวนะ ขอสามตัวเด้อพ่อเด้อ อันนี้จะเป็นเลขสูตรคำนวณของเจ๊ตู่ที่อยู่หน้าเอิกพ่อเพิ่นเนาะ แต่ว่าเลขธูปยังบ่ทันได้ได้ เลขธูปกำลังจุดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีก็คอยลุ้นนำกันว่า เออ เดี๋ยวเด้อ
ได้เลยครับพี่
อ่ะ
เดี๋ยวรอพี่รอแป๊บนึงนะครับ
รอลุ้นนำกันว่าเลขธูปพ่อเพิ่นสิให้ตัวใด เอาผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อพี่น้อง ฮ้อนหลาย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ รถไอติมมาพากันหุ่มเอาบึ้มๆ อยู่ มันฮ้อนพี่น้อง
ร้านข้าวโรงพยาบาลมีร้านเดียวนะ ร้านเดียว
วันนี้ใครอยากรวยต้องกดไลค์กดแชร์ เอาไปหยังคือบ่กลับ เอ้ย บุญบ่มี บอกรูด 7 รูด 9 แล้วก็ 57 59 79 75 ว่าติ ข่อยบอกเจ้า <laughs> บ่กลับจักตัว 79 75 เด้อ ว่าซั่นนะ สองมาแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเจ๊ตู่สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง เจ๊ตู่ฝัน เจ๊ตู่ฝันว่า เพิ่นมื้อวางปะ นอนเฮ็ดแนวทางอยู่นี่ล่ะ ตาเสิบเสิบลง โอ้ คืออยากนอนแท้ บ่แม่นสิมาแล้วบ่ ว่าคิดในใจเนาะ คิดในใจ บ่แม่นลาวสิมาแล้วบ่ ว่าซั่นว่า ตานี่เสิบเสิบลง หลับงีบไป คือยังมีคนมากระซิบใส่หูนี่ล่ะว่า 83 เด้อนาง อันตัวที่สามนี่แม่นหยังบุ เดี๋ยวเจ๊ตู่สิไปพิจารณา แล้วเจ๊ตู่สิลงไปให้ในกลุ่ม เพราะว่าตัวสามตัวนะ แต่ว่าเจ๊ตู่อันสิมาจับจุดกะทันหันบ่ทันได้ คือว่าเอาสองตัวไปก็คือ 83 แต่ว่าสามตัวนี่เดี๋ยวเจ๊ตู่ลงให้ในกลุ่ม คันผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะ ตามเบอร์โทรศัพท์เจ๊ตู่ขึ้นให้เลยเนาะค่ะ เลขสามตัวจะมีอยู่แค่สองชุด ชุดหนึ่งก็คือ 163 ชุดที่สองก็คือ 842 ค่ะ นอกนั้นสองตัวหมด เด่นๆ ก็คือ 12 นี่ล่ะเด่นคัก 12 13 16 3 23 26 36 63 65 อันนี้คือเลขชุดนี้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าผู้ใดอยากได้เด็ดๆ อยากได้นั่นก็ต้องเข้ากลุ่มอย่างเดียว พี่จอย หวัดดีพี่จอยค่ะ หวัดดี หวัดดี FC ในทางอันเพจเนาะค่ะเนาะ กับสวัสดีทางช่องเจ๊ตู่พารวย แล้วก็ทางช่องอมยิ้มจะพาไปดู มื้อนี้อมยิ้มสิพาไปเที่ยวลาวมื้อนี้ อมยิ้มกับเจ๊ตู่จะพาไปเที่ยวลาวเนาะค่ะเนาะ ทางวัดพระธาตุหนองหมัดก็เป็นงานมื้ออื่น ทางวัดดอนก็เป็นงานมื้ออื่น ทางหนองคายก็เป็นมื้อนี้บวช มื้อนี้แห่นาค มื้ออื่นบวช โอ้ย ถ้าแม่นบุญหลายคักพี่น้อง ถ้าแม่นงานหลาย บ่มีฮอดเงินสิออกบุญนำเพิ่น หลายคักหลายแน่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับตัวเลขแนวทางนี่คือว่าเข้าปังๆ ซุมื้อ ดีบ่ดีเอาไปจัดกับข้าวรายวันก่อนก็ได้พี่น้อง ถ้าเลขธูปเพิ่นออกมานี่ เอาไปจัดกับข้าวรายวันก่อนเลยก็ได้ เพราะว่าตากับยาย ตากับยายลาวหมานกับข้าวรายวันนำเด้ จ้ะ ใครที่อยากได้แนวทางนะคะ ใครที่อยากได้ จ่ายแล้วบ่ เออ ดีดีดี ขอบคุณมากๆ ผู้ใดอยากได้แนวทางเม็ดเดียวอาจารย์โก้ต้องแอดไลน์มาได้ แอดไลน์มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ แอดไลน์มาเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ก็จ้องคักอยู่ดอก เอา อย่าฟ้าวไปจ้องตัวเลขคักหลาย หันมาทางเจ๊ตู่ซะก่อน สวัสดีค่ะ ใช่ล่ะ ทางอมยิ้ม อมยิ้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดี สวัสดีทางเพจ สวัสดีทางช่องยูทูบเจ๊ตู่พารวย สวัสดีทางช่องอมยิ้มจะพาไปดูเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ฮ้อนบ่พี่น้อง มืดมาหมดแล้วเด้นี่ มืดเด้นี่ มืดมาหมดแล้ว อากาศฮ้อนแฮง อากาศฮ้อนแฮงคักอีหลี เจ๊ตู่ละสิใจสิขาด 26 มาแล้ว 26 มาแล้ว ฝันเลาะขอนสิแจ้ง จั่งใดจั่งค่อยฝันว่า จั่งใดจั่งค่อยฝัน บ่แม่นล็อกขอนสิแกล้งดอก วางนอนเฮ็ดเลขนั่นล่ะ <coughs> ยามมื้อเช้า ประมาณจักโมงวะ 3 โมง 4 โมงเช้านี่ล่ะ ตานี่เสิบเสิบเสิบลง มาแล้วเด้อวะ ในใจนี่คิดว่าพ่อเอ้ย เว้าก็สาธุ ปู่ใหญ่ ปู่ดอน ปู่ทุกปู่ทุกๆ พระองค์นั่นล่ะ ที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาฟ้าดิน พญาแถน ทุกๆ พระองค์ พญานาค ปู่เวส อาจคิดฮอดเพิ่นหมดซุองค์เลย เพราะว่าตอนนี้คือว่า ตอนนี้หาเงินบ่ทัน อยากได้เงินจักก้อนหนึ่ง เอามาใช้จ่ายใน โอ้ อารมณ์ดีแท้วะ อยากเอามาใช้จ่ายในสงกรานต์ แล้วก็เอามาใช้จ่ายนำทำบุญ เอามาใช้จ่ายนำการงาน ลูกเต้าเหล่าหลาน เทิงเจ้าของก็ต้องจ่ายค่างวดรถงวดลา หาเงินบ่ทัน เทิงค่าบ้านค่าหยัง คิดไป นอนบ่หลับ บัดนี้เสิบเสิบลง เป็นคือหยังวะ ฝันไปเลยเด้บัดนี้ ฝันเป็นจั่งใดบุ ฝันไปแบบ จับใจความบ่ได้ดอก แต่ว่ารู้ตั้งแต่ว่ามีคนเว้าใส่หูนี่ว่า 83 แต่ว่าโตที่สามนี่จื่อบ่ได้ ต้องเข้าไปศึกษาเบิ่งซะก่อนว่า โตที่สามสิแม่นโตใด ถ้าเกิดผู้ใดอยากได้โตที่สามให้แอดไลน์มาตามเบอร์โทรศัพท์ 096 360 3985 แอดไลน์มาตามเบอร์โทรศัพท์เลย เจ๊ตู่สิให้ทางไลน์ส่วนโต ให้พี่น้องทักมาแล้วก็ถามว่าเจ๊ โตที่สามเป็นโตใด เดี๋ยวเจ๊ตู่สิพิมพ์ไปบอก แล้วก็เจ๊ตู่ก็จะมีกลุ่มส่วนโตนำ กลุ่มส่วนโตนี่คือเจ๊ตู่จะลงให้เฉพาะฮานอยกับลาว แต่ว่ากลุ่มใหญ่ กลุ่มแบบว่านั่นก็จะมีฮานอยลาว มีหมด พี่น้องมีหมดทุกอย่างล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ขาย แต่เขาเจ้าเล่นกันเองแหม เจ๊ตู่ก็เลยอ่านอวยมาเฮ็ดกลุ่มส่วนโตนำ ฮ้อน เขาเจ้าใส่บักหมี่ดิพี่น้อง หอมหอม ไอติม ไอติมเสลภูมิหอม ป๊าด ไอติมพ่อค้าใส่บักหมี่บ่เนี่ย ทั้งมันทั้งหอม 26 เข้ากับเลขเจ๊ตู่เอาไว้ให้เบิ่งแล้ว มาแล้ว 26 เดี๋ยวรอดูก่อน ว่าตัวที่สามสิเป็นตัวใด มื้อนี้เด่น 1 กับ 6 นี่มื้อนี้ วิ่งกับรูด มื้อนั้นเด่น 9 กับ 7 แซ่บหลายพี่น้อง ไอติมเพิ่นใส่บักมี่พร้อม แซ่บแซ่บ ขอโทษขออภัยเด้อ มืดมาหมดแล้ว ครึ้มมาหมด พ่อเอ้ย ขอเงินแหน่เด้อพ่อเอ้ย ยาสูบสามกอกไหม้หมดอีกแล้ว ยาสูบสามกอกไหม้หมดอีกแล้ว พรุ่งนี้ถ้ามีโชคอย่าลืมนะ เหล้าขาวขวดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เขาใส่บักมี่อีหลี หอม ไอติมใส่บักมี่ ไอติมใส่บักมี่ วันนี้ถ้า FC อยากได้เม็ดเดียวของอาจารย์โก้ต้องเข้ากลุ่มเท่านั้น รอตัวที่สาม เจ๊ตู่ก็บ่รู้ว่าสิเว้าอีหยังกับพี่กับน้องเนาะ ไป เฮาหันกล้องออกไปจั่งซี้ดีกว่าว่าพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องสิได้เห็นตายายนำ พี่น้องยังสิได้เห็นตาเห็นยายนำ ทางช่องยูทูบนะคะ อมยิ้มจะพาไปดู แล้วก็ทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC เฮาหันจั่งซี้ ป๊าด ข่อยคือหน้าขาวแท้บัดนี้พี่น้อง ป๊าด หน้าขาวจูนพูนเอาโลด อยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง นอนเฮ็ดเลขอยู่ จั่งใดจั่งตาเสิบ เสิบ เสิบลง แล้วก็เลยว่า 83 เด้ออีนาง แต่ก็บ่รู้ว่าสิเป็นไทย เป็นลาว เป็นน้อย แต่ว่าในหูนี่บอก 83 เนี่ย แต่ว่าโตทางหน้านี่จื่อบ่ได้ แต่เดี๋ยวเจ๊ตู่สิไปบอกอีกเทื่อนึงว่าโตทางหน้าเป็นโตใด พี่น้องแอดไลน์มาเลย ป๊าด ไอติมมาแซ่บแท้พี่น้อง ไอติมเขาเจ้าใส่บักมี่แหม บักขนุนแหม แซ่บ เย็นดีพร้อม ไอติมไหม ใส่มะมี่ไหม ไอติมใส่มะมี่ไหม แซ่บแซ่บ 7 แล้วพี่น้อง 7 ถึง 3 บุ ถ้าเบิ่งซะก่อน รอลุ้นไปด้วยกัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เจ๊ตู่นั่งหันหลังให้อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าเจ๊ตู่อยากให้มันคนละมุมคนละแจ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ซี่จ้า แม่ชี แม่ชี แม่ซี่วัดพระธาตุหนองมัด เราไปอยู่ไอ้นั่นแล้ว ฝนก็สิตกแม่เอ้ย ละเบิ่ง กำลังขอเลขนำตา นำยายลาวตอนนี้ 7 จริงๆ ค่ะพี่น้อง 7 อีหลี 7 อีหลอ 7 คักๆ 7 แน่ๆ 7 แข็งๆ ค่ะพี่น้อง 267 ค่ะ เขียนไว้เลย 267 นะคะ เลขธูปตากับยาย 267 นะคะ เลขธูปตากับยาย 267 แต่ว่าเลขวิ่งมื้อนี้ เลขวิ่งเลขรูดมื้อนี้ สายออกกำลังกายรูดไปที่ 1 กับ 6 1 กับ 6 เด่นตัวไหน เด่น 1 แต่ว่าขอจุดธูปคือได้ 6 เนาะ เดี๋ยวเด้อ พิมพ์มาโลด ข่อยอ่านบ่ออกดอก ภาษาหมู่เจ้า พิมพ์มาเลย ข่อยอ่านไม่ออก พี่น้อง คือว่าตอนนี้นี่มันมืดมาหมดแล้ว เดี๋ยวเจ๊ตู่สิให้เบิ่งท้องฟ้า ตัวเลขเฮาก็ได้ อยากเว้ากับพี่น้องโดนโดน แต่ว่ามันเว้าบ่ได้พุ้น เห็นบ่ มันมืดมาหมดแล้ว มืดมาหมดแล้วพี่น้อง มืดมาหมดแล้ว อยากให้พี่น้องเบิ่งไปโดนๆ แต่มันมืด มื้อนี้คาดว่าฝนอาจจะตกอีก มื้อวานนี่ตกประมาณส่ำนี้มันตกแล้ว วานนี้ตกแฮงพร้อม ตกหนักพร้อม ตก อ้าว อิ่มไอติมแล้วบัดนี้พี่น้อง ขอโทษเด้อ ขอโทษ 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 ขออภัยนะคะ เลขธูป แอน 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 เอาพอมา พอมา จับเอาดอก พอแล้ว สิได้กินเหล้า เอาเขียนเลขธูปให้เพิ่นจักบาทซะก่อน เลขธูปวันนี้ ตะแดน ตะแดน 267 297 มันจะเป็นเลขสองชุดจังซี่ล่ะ เพราะว่ากลับหัวนำจ้ะ พี่น้องเอาไปตัดเล่นเอาเด้อ พี่น้องเอาไปตัดเล่นเอานะ สำหรับเลขธูปวันนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เลขธูปวันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องยูทูบเจ๊ตู่พารวย อมยิ้มจะพาไปดู มื้อนี้เจ๊ตู่ก็ได้จุดให้แล้ว พี่น้องหลายคนบอกว่าจุดตากับยายให้แน่ จุดธูปตากับยายให้หน่อย มื้อนั้นเพิ่นได้ 75 เนาะ นั่น 75 ยังขอหมออยู่คือเก่า 75 ยังเหมือนเดิม มื้อนั้นก็ได้ฮานอย 134 ก็ออกสามตัวเนาะค่ะเนาะจ้ะ ส่วนใหญ่ของพ่อเพิ่นจะมาสามตัว มื้อนี้ขอสามตัวเด้อพ่อเด้อ แตกสามตัวเด้อแม่เอ้ย สิได้เห็นพี่น้องเพิ่นสิได้มีเงินมีทองไปทำบุญ พี่น้องเอฟซีที่เข้ามาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแตกสามตัวอย่าลืมเหล้าขาวขวดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นน่ะ สองตัวเฮาก็ให้เพิ่นขวดน้อย สามตัวเฮาก็ให้ขวดใหญ่เนาะค่ะเนาะ กับยาซองจ้ะ เพราะว่าน้ำเขียวน้ำแดงก็ปกติ เพราะว่าก็ต้องให้ตลอด เพราะว่าย่าเพิ่น แม่เพิ่นบ่นั่น แม่เพิ่นเป็นคนสำอางเด้พี่น้อง เพิ่นเป็นคนมักสวยมักงาม ลาวเป็นคนมักสวยมักงาม ลาวเป็นคนผู้งามเด้ ลาวเป็นคนสำอาง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลาว หน้าลาวเฮ็ดไปไวอยู่ เห็นบ่ นั่น แก้มแดงอ่องต้องอยู่ เห็นบ่ ปากแดงอ่องต้องนั่นแหละ แม่ลาวเป็นคนสำอาง ลาวเป็นคนผู้ดีแหละ ลาวเป็นคนผู้งาม แต่ว่าชุดนี้จะเป็นเลขของเจ๊ตู่ สูตรคำนวณที่ว่าเจ๊ตู่คาดว่าจะมา คาดว่าจะมา เจ๊ตู่มักไหม ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเอา อันนี้คือข่อยมักเนาะ ข่อยมัก ข่อยมัก ข่อยจะเอา ผู้ใดบ่เอาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้แคปหน้าจอไว้ แล้วก็ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลงลาวออก แลงลาวออก เฮาก็จั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดแตกสามตัว เจ๊ตู่สิฟ้าวขึ้นไลฟ์สดให้เบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นฝน ฝนมืดมาหมดแล้ว มันแหล่เอ็นมาหมดแล้วนะ เว้าง่ายๆ คือมันแหล่มาหมดแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งโลด พี่น้องแคปหน้าจอเอา เพราะว่าเจ๊ตู่ก็สิฟ้าวเฮ็ดช็อตลงให้เขาเจ้า เฮ็ดอันนั้นลงให้เขาเจ้า บ่แม่นว่าสิเฮ็ดส่ำนี้เนาะ เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ทางไลฟ์สดเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย รวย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 กันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ทางช่องเจ๊ตู่พารวย อมยิ้มพาไปดู อมยิ้มจะพาไปดูค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยรวยเบอร์ ปัง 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 สามตัวแตกเด้อพี่น้องเด้อ โชคโชคหมานหมานเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจ๊ตู่สิฟ้าวเฮ็ดช็อตไป